ตอนกูเห็นน่ะไอ้เหี้ยตอนกูเห็นไอ้เหี้ยกูโคตรตกใจเลยไอ้สัตว์แล้วกูเดินเข้าไปใกล้ด้วยแหม
อยู่แถวห้องงานช่างนะคะ ตอนนี้ตำรวจอะไรทุกคนก็มาถึงแล้วเรียบร้อยค่ะ ดูควันเยอะมากเลย
ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกู้ชีพกู้ภัยแล้วก็ทีม ดับเพลิงของสมมิตรนะเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะฮะ เป็นไร ฮะ ไม่มีอ้าวคือ
ดูดิไปลงดิ
มามันอยู่ช็อตเทิง
ครับ
มอแบทครับ มอแบทครับมอช่องมันก็เก่าอยู่แล้ว
ที่นี่พ่อมือนี้เรียกว่าสตาร์ทเครื่อง
ครับ ที่นี่จังเลยขึ้นควันขึ้นบนเทิงๆคุณขึ้นเทิง 175
ที่เกิดเหตุ
หม้อแบตรวมบ่ผมเลยไปขวมนี่สินะครับมันไฟเลยไป spark อยู่หม่องคันเอา ผมเลยเอาผมถอดหม้อว่าควนกันขึ้นไปเลยแบบที่นี้ครับ
อืม ก็ปกติ
ขึ้นไปเลย
จอดไว้ บ่ได้ไปขับบ่ได้ขับไปไสแม่นบ่
บ่ครับเพราะว่าช่วงนี้บ่ได้ไปไสจอดไว้เลยมาอุ่นเครื่องมันเด้อ
อืม
ครับ มันเลยบ่ติด ก็เลยไป spark กันนี่ล่ะไปเฮ็ดหม้อแบตมันนี่ล่ะ
จุดที่มันไหม้เริ่มไหม้อยู่หม้องใดครับ
อยู่ข้างหลังอยู่หม่องคันเอามันก็ขึ้นไปเลยคราวเดียวแป๊บเดียวมันก็ขึ้นไปเทิง
อยู่ข้างหลัง อืม
ครับ
อืม
ขึ้นไปเทิงๆเลย
คิดว่ามันลัดวงจรบ่จั่งใด
ครับ ผมว่าสายไฟมันหัวหนูกัดหนูหยังมันละมั้งโดนเนาะครับ ครับ ตะกี้ก็จอดอยู่พุ่นแล้วมาจอดนี่จอดที่เทื่อที่สามแล้วมองนี่
บ่มีไผบาดเจ็บเนาะ
บ่มีหยังครับ
หลังจากเกิดเหตุแล้วจั่งใดต่อครับ
เดี๋ยวนี้เราผมก็เลยแล่นไปเอิ้นอาจารย์เพิ่นมาเบิ่งแล้วครับ เพราะผมเป็นพนักงานขับรถผมก็ต้องไปเอิ้นอาจารย์อาจารย์เพิ่นก็แล่นออกมาเบิ่งก็แฮงควนขึ้นหลายเลยบัดนี้ครับ
เออ
เป็นอุบัติเหตุ เพราะว่ารถไม่ได้ใช้งานมานานนะครับ แต่เราก็ไม่มีการอุ่นเครื่องอยู่ตลอดเวลา วันนี้ก็ให้พนักงานขับรถเขาได้มาอุ่นเครื่อง
ครับ
นะครับ มาแต่พอสตาร์ทขึ้น มันก็เกิด spark
อืม
แล้วก็ เกิดไหม้ขึ้นมาเลย แล้วเราก็แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจริงๆรถก็ไม่ได้ใช้งานมานานเนื่องจากสถานการณ์โควิด ปกติก็พานักเรียนไปทัศนศึกษาอยู่นะครับ แต่ทีนี้เราย้ายมาเราไม่ได้ใช้งานมานานในภาคเรียนเนี้ยทั้งปีนี้แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ แต่ว่าเรามีการบำรุงดูแลรักษาอยู่เป็นประจำวันนี้ก็ให้พนักงานขับรถมาสตาร์ท มาอุ่นเครื่องดู แต่ปรากฏว่าพอสตาร์ทขึ้นมามันก็เกิด การช็อตเกิดอะไรซึ่งก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุ
ครับ
ซึ่งรถคันนี้ก็ถูกปิดมาตลอดเวลา
อืม
นะครับ
คิดว่าน่าจะลัดวงจรอย่างงี้
เป็นน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรในแผง เพราะมันเป็นรถเก่ารถมือสองที่เราซื้อมา แต่ตอนนี้ก็ซื้อมาใช้งานแล้ว10 กว่าปีอะนะครับ ใช้งานมาแล้ว10
เด็ก
กว่าปี
เด็กนักเรียนครูไม่มีใครเป็นอะไรครับ
ไม่มีอะไรเป็นไม่มีใครเป็นอะไร เพราะว่ามีเฉพาะพนักงานขับรถมาทดลองเครื่องเฉยๆนะครับ
มีเสียหายอะไรบ้างครับเสียหาย
ก็น่าที่จะเป็นพวกเบาะที่นั่งข้างในก็น่าจะถูกไหม้แต่ก็ไม่มาก เพราะว่าตอนนี้ยังเจ้าหน้าที่ยังเข้าไปตรวจสอบอะไรไม่ได้นะครับรอให้กลิ่นแล้วก็ควันจางซะก่อน ถึงจะเข้าไปตรวจสอบ ความเสียหายได้นะครับ แต่ทางเครื่องกับอะไรอย่างอื่นก็ไม่น่าจะเสียหาย น่าจะเกิดจากไฟฟ้าระบบไฟฟ้าภายในรถลัดวงจรแล้วก็เกิดเพลิงไหม้นะครับ